Thymoquinone สารสำคัญที่อยู่ในพืชชนิดนี้ชนิดเดียวเท่านั้น Thymoquinone หรือ ที คิว นะคะ เป็นสารสำคัญที่ออกฤทธิ์ต้านอาการภูมิแพ้ ต้านการอักเสบ ลดความดัน และก็ไขมันค่ะ ที่สำคัญนะคะ สามารถรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้ด้วย เนื่องจากที่เขาเนี่ยเข้าไปฆ่าเชื้อ H. pylori ได้ค่ะ นั่นหมายความว่าสารสำคัญชนิดนี้เนี่ยสามารถดูแลสุขภาพของคนเราได้อย่างครบวงจรเลยนะคะ และเจ้า ที คิว เนี่ยพบในพืชที่เรียกว่า black cumin หรือว่าเทียนดำ และในภาษาอาหรับเรียกว่าฮับบะตุสเซาดะห์ค่ะ แน่นอนนะคะว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาตามสุภาษิตไทย เจ้าเทียนดำรสชาติอาจจะไม่ค่อยถูกปากใครหลายๆคนนะคะ แต่แบรนด์ Shuhada ค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์อันดับหนึ่ง และเป็นแบรนด์ที่เชี่ยวชาญในสมุนไพรชนิดนี้ได้นำเมล็ดเมล็ดเทียนดำเนี่ยนะคะ มาจากสายพันธุ์ที่ดีที่สุดก็คือสายพันธุ์เอธิโอเปีย มาสกัดเย็นและบรรจุลงใน softgel ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ารับประทานง่ายและก็ไร้กลิ่นหืนเลยนะคะทำให้คนไทยนะคะได้รับสมุนไพรดีๆ เพื่อสุขภาพมาแล้วกว่า สิบ ปีค่ะ